สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมิ้นมาพร้อมกับรถยนต์เข้าใหม่มานำเสนอนะคะ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ หลายๆท่านนะคะที่บ้านอยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือต้องขึ้นเหนือล่องใต้บ่อยๆนะคะมิ้นแนะนำเลย ตัวนี้นะคะจะเป็น Isuzu D-Max X Series แท้เลยนะคะลูกค้าจ๋าเป็นรถยนต์ปี 2013 ตัว Highlander นะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวมิ้นมารีวิวให้ชมกันนะคะ ว่าสำหรับคันนี้เนี่ยข้อดีมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็รอบคันเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวมิ้นมา รีวิวให้ได้ชมได้ฟังกันจ้า
คันนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Isuzu D-Max X Series นะคะรถยนต์ปี 2013 นะคะเป็นตัว Highlander นั่นเองสำหรับตัวนี้นะคะกระจังหน้าเป็นแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ไฟสปอตไลท์นะคะเดินทางกลางค่ำกลางคืนที่เปลี่ยวๆมืดๆนะคะส่องแสงสว่างดีมากนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับสติกเกอร์นะคะสติกเกอร์ X Series นะคะคาดด้านหน้าฝากระโปรงแล้วก็ด้านท้ายด้วยนะคะ Isuzu นะคะแบรนด์ Isuzu ยี่ห้อนี้นะคะเป็นยี่ห้อหลักยี่ห้อตลาดเลยรถตลาดเลยนะคะลูกค้าจ๋าคันนี้นะคะขายอยู่ที่ราคา 499,000 บาทนะคะลูกค้าจ๋าใช้เงินออกรถอยู่ที่0 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่มีเครดิตนะคะแต่ว่าเอกสารชัดเจนนะคะอย่างเช่นสลิปเงินเดือนนะคะอายุงานเกิน 1 ปีขึ้นไปนะคะมีคนกู้ร่วมหรือว่าซื้อคนเดียวนะคะแต่รายได้ 20,000 ขึ้น นะคะเคสแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋ามิ้นมีเงินแถมกลับบ้านให้ด้วยนะคะ 10,000 บาทเลยนะคะสำหรับคันนี้ตัวนี้นะคะแม็กแฟชั่นหล่อๆแบบนี้เลยนะคะแม็กแฟชั่นหล่อๆแบบนี้เลยเดี๋ยวมิ้นพาเดินชมบริเวณรอบๆคันนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันนะคะ X Series นะคะเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่เบาะเลยนะคะลูกค้าจ๋าเบาะแล้วก็เพดานนะคะเพดานเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะถ้า X Series เนี่ยเพดานแท้นะคะจะสีดำแบบนี้เลยลูกค้าจ๋าเบาะนะคะสีดำตัดแดงแบบนี้นะคะจะมีสีแดงคาดแบบนี้นะคะนี่คือ X Series แท้เลยตัวนี้นะคะมีจอมีกล้องหลังนะคะตัวท็อปเลยลูกค้าจ๋า 2.5 ตัว Z เลย เปิดได้นะคะ Smart Cab เปิด cab ได้นะคะลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวมิ้นพาเดินชมบริเวณรอบๆคันกันหล่อมากลูกค้าจ๋ารถทุกคันนะคะเรามีรับประกันหลังการขายให้หมดเลยนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยอันนี้กล้องหลัง จะประมาณนี้นะคะ X Series นะคะท่านใดที่สนใจนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เลย สำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะ 099129 ตามด้วย 2,000 นะคะลูกค้าจ๋า 099129 ตามด้วย 2,000 นะคะมิ้นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะคะลูกค้าจ๋ากดติดตามช่อง YouTube ให้มินด้วยนะคะช่องเฮียโจขายรถมือสองสมุทรปราการนะคะช่วยเข้าไปกดไลค์กด Subscribe ให้มินด้วยสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวมินต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า